Grub Rescue ติดตั้ง Grub ใหม่เมื่อ Grub ไม่สามารถใช้ได้ Grub จะมีส่วนที่ใช้บูตซึ่งฝังอยู่ในตอนต้นของฮาร์ดดิสก์หรือที่เรียกว่า Master Boot Record ซึ่งถ้าข้อมูลในส่วนนี้สูญหาย โปรแกรม Grub จะไม่สามารถถูกเรียกขึ้นมาใช้งานได้ กรณีที่พบมากที่สุดที่มักจะทำให้ Grub เสียหายคือ การติดตั้ง Windows หลังจากที่ติดตั้ง Linux แล้ว เพราะ Windows จะเขียนตัวบูตของตัวเองทับลงไปที่ตำแหน่ง เอ็ม บี อาร์ ทำให้ไม่สามารถใช้งาน Grub ได้ อย่างไรก็ดีเรายังสามารถกู้คืน Grub ขึ้นมาได้ ติดตั้ง Grub ให้เราบูตเครื่องขึ้นมาด้วยแผ่นบูต Linux อื่น ๆ ที่เรามี จากนั้นเปิด Terminal แล้วพิมพ์คำสั่ง sudo fdisk -l เพื่อดูรายการฮาร์ดดิสก์ในเครื่องของเรา เราจะพบรายการฮาร์ดดิสก์ปรากฏขึ้นมา โดยแสดงเป็นค่า slash dev slash sda หรือ sdb ตามจำนวนฮาร์ดดิสก์ที่เรามี ให้เราดูว่า Linux ของเราอยู่ที่ sda หรือ sdb หรือฮาร์ดดิสก์ใด ๆ จากนั้นให้จำค่าไว้เพื่อใช้ในการสั่งกู้คืน Grub พิมพ์คำสั่ง sudo grub install ตามด้วยฮาร์ดดิสก์ลูกที่มี Linux ของเราอยู่ จากนั้นสั่ง enter เพื่อติดตั้ง Grub เสร็จแล้วให้ลองรีบูตเครื่อง จะพบว่ามีเมนู Grub ของเราปรากฏขึ้นมาแล้ว